แก่กับมีขอบคัวน้ำเงินกูบอกว่าคอยแล้วไงเฮ้ยทำไมพูดไม่ฟังฮึเป็นยังไงเป็นยังไงฮึมันไม่ฟังบอกนะมันไม่ฟังสวัสดีครับอ่ะมือนี้ต้องบอกว่าเขาจะมาเว้าประเด็นเรื่องซุปประดิฟนะตกล้องแมนที่ให้ให้ให้ไปดูนอ่ให้ไปดนสองเดือนแปลว่านี่สองเดือนได้อ่ะอือคือ เอาง่งกะมันบ่ตรงกันหลายๆเรื่องเนาะเพื่อนเนาะบ่ตรงกันหลายๆหลายๆเรื่องครับอาจจะเป็นเรื่องอ่าเราเรื่องเราที่เรารู้เรื่องรักนเกินไปอันนี้ต้องว่าัสิเนาะเมียนเนักเพราะว่ามาอยู่กับบอสกับอเข้าใจกันเรื่องเราเมียนเมียนบ่เข้าใจกันบอสอืมกะเรื่องเราแน่แล้วก็มีเรื่อง หลายๆเรื่อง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 เวลาเวลากับเบาตรงกันเนี่ยครับว่าช่วยงานเราเรื่องงานทำหน่อยผมกะมีงานประจําในขณะนั้นไม่ใแต่ว่าตอนนี้ผมกะได้ออกมาออกผมผมเนี่ยครับตูผมเนี่ยตูมตามนะครับได้ออกมาออกมาแบบเฮ็ดงานแบบเปนนี้ละเฮ็ดงานแบบอ่าเฮ็ดลูกออนไลน์อ่ะแบบจริงจังละซสุปอระดิปมานี่กะเริ่มมี พี่น้องอาจจะได้เห็นคลิปกินตับดิบแบบไปคลิปแจ้งเกิดเป็นคลิปแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้คือว่ารราล่างยุ้ยเพื่อล่านล้างพี่นาะอือ่่นันคลิป่างยุ้ยตับไก่ดิบแล้วพี่น้องเวลาเวลามันบ่ได้กันบอดตรงกันบ่ตรงกันแต่คนบ่เขื่อนเนาะคือแกเป็นคนที่เอาง่ายๆกะดิบกะถ่ายคลิปอยู่เออเป็นเป็นยักษ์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 เห็นอะไรครับบัดที่นี่คือจังพี่น้องเห็นนั่นแหละครับอืย่าพูดแกกัมีขอบคขวาน้ำ กูบอกว่าพอแล้วไงเธอทำไมพูดไม่ฟังมัอเป็นยังไงมันเป็นยังไงมไม่ฟังบอกนะมันไม่ฟังรบอกอรบอก่อนรีบพอก่ฟนงีบพอก่อนกีบกอนบอกอนรกองรีก่อนรอก่อนรีพอก่อนพอก่นบก่ไปีก่นรบอก่รีก่าีก่นรบอย่ารกินรีบพอก่อีพก่รบพอก่อนกีบพก่อรบอก่ึงกี่นรอบแล้่ว่าไมก่ใน้ีก่นมี่ฟังเลย มึงเ,เลิกกูไปเลยถ้าเป็นอย่างงี้ไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยนะแต่กะแล้วอพอพอพอแล้วพอแล้วพอ้วพอแล้วอ้้